ได้ อย่ารังแกเด็กไหม
ท่านครับ ถ้าไม่มีแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
อืม
โอเคกด stream ด้วย
อืมเอามา
เฮ้ยท่านครับผม
เออ
มูฮัมหมัด
โอ้
เดี๋ยวตามมา
ตัว
ฉันไปเดินเล่นดีกว่า เบื่อพวกนี้ เบื่อขี้หน้า
เข้าไปก็แล้วไป
อือหือหึ เอาเอง อันนี้ นายฟิโอน่า กินอาหารครบหมู่ไหมเอาอะไรปะ ไปทำเองเลยนะ แล้ว อ่ะนารุไปไหน คือ นารุกูอยู่ที่สวน อันนี้ไปเจอละ ที่สุด อืม พาราดอกเรากินอะไรยังพาราดอกเนี่ยเรากินอะไร เราได้อะไร ไหนไหนอะไร เดี๋ยวให้อาหารแป๊บนะ แต่น่าจะพอให้น่าจะมีพอให้แกกินอยู่แป๊บหนึ่ง น่าจะพอได้
มีเบ็ดตกปลาไหม
นี่เรา นี่ไม่หนี
ใครใครถามเรื่องเบ็ดตกปลาจะตบให้ร่วงเลย
อ่ะเอาไปเอาให้อิ่มนะเอาให้อิ่มเลย
ถาม
แบ่งแล้วกันพอดีฉันทำเกิน อืม
เอามา
แล้วท่านกินอะไร อืมอะไร
อาหาร
อาหารโอ้โหมึงไม่มีจะแดกเลยนะ
ไม่มีอ่ะเพิ่งเข้ามายังไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อ่ะเอาไปครับอ่ะ
นอกจากขโมยอาหารไปเมื่อเช้าเนี่ย
ถือว่าแบ่งส่วนกุศล
เป็นส่วนส่วนกุศล กระทืบได้ไหมเนี่ย
อย่าแล้วเรามาขอเองมาแบบไปขอส่วนบุญอ้าวมึงไปเลยอ่ะไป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 
อ้าว
<laughs> ทิ้งแล้วไปกันพาราดอก เราทำอะไรบ้างนะไงเนี่ย เนี่ย
เล่นน้ำไหมพัสดี
ไม่เล่น
อะไรเนี่ย
เล่นเถอะเชื่อผมเถอะ
ไม่เล่น
ไป อ้าว
ไปไปเอาอีกคนนึงมาเล่นดีกว่า
เออพาราดอกได้ไปอาบน้ำยังเรามาเลยนี่หว่าก็ไปอาบ เดี๋ยวพาไป
ภาพจำยังติดตากับคนที่เล่นไฟ
อะ
อืม
อะไรพัสดุพาผมไปไหน
อืม
อาบน้ำหรือยัง
ไม่รู้
ตอนแรกนึกว่าจะให้พวกมันแบบว่าไอ้พวกนักโทษอะวิ่งประมาณสามร้อยรอบนะแต่แบบคนน้อยอะไม่จุใจ เลยให้ประมาณสิบ กูก็นึกว่าจะได้เห็นมดเดินวิ่งกันประมาณสามร้อยรอบสิ
ฮะ หมายหมายหมายความว่ายังไง เขาเขายังไม่รับเข้านี่คือคือยังไงครับ
แต่ไม่รวม ไม่รวมข้อจำกัด อันที่เราขอโทษ <laughs> เราอ่านนะได้หรอ
อยากรู้อย่างเดียวแผล
ไปห้องน้ำชาย
คืออะไร
อืมเรานั่งรอก่อน
พัสดี พัสดี
อย่าอุ้มมัน มาเดี๋ยวฉันอุ้มก็ได้ไม่ต้อง เออลืมไปแกกลัวน้ำว่ะเอาไม่เอานะ
อยากอยากรู้อย่างหนึ่งคืออะไรนะ แผลตรงแขนคืออะไร
อืมอะไรอะ
หมายหมายหมายความว่าไงอ่ะ
หมายถึงของตัวเองอ่ะ มันเป็นตรงแขนเป็นอะไร
ไหน เอ้ย
เด้
ต้องมาดูที่อื่น
ผมไม่อยากอาบน้ำเฮ้ย
ต้องไปดูตรงนี้
ไม่รู้
ไหนไหนเกริ่นสิ
มันเป็นรอยช้ำนานแล้วแต่จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร
เจอกันค่ะอาครับ
ไหนดูหน่อย
ไม่เอาห้องนี้ได้ไหม
หมายหมายความว่า
ห้องอยู่
พัส
ไง
ไหน
ดี พัสดีผมยังไม่อยากโดนนะพัสดีคุณมาใหม่คุณคงไม่รู้อะไรว่าตรงนี้มันห้ามเข้า
หมายความว่ายังไงอ่ะ
พัสดี
เออโทษอ่ะ สว่าง
พัสดี
ไม่รู้ตรงแขนแขนนั้นมันฝั่งนี้กับมองไม่เห็น
พัสดี พัสดี
ไหนดูหน่อย
พัสดี
ไม่เห็นแขน มองไม่รู้เรื่อง แต่เห็นแวบ
เอม เราใส่เสื้อก่อนดีไหม
ๆใส่
เอม
ถ้าก็ยังจำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม
ไหน ไม่มีอะไรอะ แล้วที่เหลือไปไหนแล้วนะไปไหนวะ
เราเราเป็นคนดี
แต่ชื่อโนริใช่ไหม
อืม ใช่
โอเค
ไหนนะก็จำได้อะ
เฮ้ยพัสดีสาลาย
เออ ปวด
ฮะ
เออไม่มี เออว่ะกูลืมทำคุกกี้ไอ้เหี้ย
พัสดีสายไหมจะไปไหน
แม่งกูมาทุกชื่อไม่ได้เลย
ไม่ใช่ใส่ไหม สาหร่ายนะฮะ
อืมก็เหมือนทั้งสาหร่ายทั้งสายไหมเลยนะเนี่ย
กูโดนทั้งสาหร่าย สายไหมพาราเซตามอล นาวรา ปลากระป๋องก็มาอีกโอ้โห
พาราเซตามอลน่าจะของผมมากกว่านะ
เออเนาะเออเราเป็นพี่น้องนี่หว่า
เออ
ลูกอม
พาราเซตามอลอันนี้พาราพาราเซตามอลเหมือนกันโอเคพารา
พาราไซไปไปไปส่งหน้าประตูไหนไปส่งหน้าประตูไหน
แต่ น่าจะ แบบบางบาง
ลูกอมรสแคนดี้
ประตูไหน
ระบายได้ไปอะไรมึงไม่ส่งหน้าประตูไป
อีกไม่นานอีกไม่นานจะมีคนเรียกผมว่าพาราเซตามอลแล้วแหละ
ประตูไหนก่อน
ห้าร้อยมิลลิกรัมอ่ะ
อีกไม่นาน
ดิฉันเรียกเองไอ้ออกไม่ได้เอ็มนั่นแหละ
พา
เอ็มอย่างนั้นเหรอชื่อคุณคุ้นมากเลยนะเนี่ย เหมือนวงการเกมเขารู้จักกัน
เอ็มร้อยห้าสิบ
คือตอนแรกอะเกือบจะเรียกว่า เอ็ม เค แล้วหิว
เอ็มร้อยห้าสิบแล้วเหรอ
เอ็มแอลอ่ะ
เอ็มร้อยห้าสิบ <laughs> มาทุกชื่อแล้วเนี่ยเราอะเป็นทุกชื่อแล้วเรามีทุกชื่อแล้ว
สอง
พอดีจะไปเยี่ยมนักโทษหน่อยนะไปด้วยกันไหมโนริ
ไปก็ไปแต่
ไปครับไปไป
แต่แต่ทั่วไปไม่ได้นะครับมันได้เหรอมันไปได้เหรอมันไม่น่าจะไปได้
ไม่รู้อะ
มันไม่น่าไปได้นะครับผม
แล้วเจอกันใคร
ไปด้วยดิ
เอ้ยขอโทษไอ้เหี้ย
ตีตีทำไมตีทำไม
ไปด้วยอ่ะ
เผยไอ้เหี้ยมึงมองผิดปกตินิดนึงเดี๋ยวกลับมานะ
เดี๋ยวกลับมานะนักโทษ
โอ้
อย่าไปทำ
ทั้งหลาย
กูลืมทำคุกกี้ไอ้เหี้ยเออ
ไปเป็นตากล้องแป๊บ
อืมไปอยากรู้อยากเห็นว่ะมันทำอะไรกันวะ
ห้องห้องพยาบาลไปอยู่ห้องพยาบาล
อ่ะ
อืม
พัสดี
อะไรจะไปห้องพยาบาลไปฟังก็ได้นะ
เอออย่าเลยมันไม่น่าจะไปได้อย่าเสี่ยงอย่า
ไม่น่าไม่น่า
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
แค่แค่ไปฟังแค่ไปฟัง
ไม่เสียงไม่เสียง
อย่าเสี่ยงเลยอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
แป๊บนึงหาห้องพยาบาลก่อน
หาไปข้างล่างมาดูดีดิ
โอ้โหโรงพยาบาลมีคนเดียวปะ
มาอยู่เป็นหมู่เด้อมีสายสารแห
อะไรอยู่เป็นหมู่
อืมเป็นหมู่เฮาอะหยอกเล่น
เอาคนอีสานแล้วนี่
กูก็บ่ฮู้คือกันนะอารมณ์อะ <laughs> ไม่ได้ทั้งทุกอย่าง
ว่าแต่ลืมละห้องคนไข้อยู่ไหนนะ
มาดูดีเราลืมได้ยังไงฮะเราไม่น่าจะลืม
ลืมลืม เดี๋ยว
ทำไมเราลืมอ่ะ
หมอหมอมันอยู่ไหนหมอ
เออ
สวัสดีครับ
หมอ
อะไร
พอดีมาโรงพยาบาลครับผม
หมอพอดีจะมาเยี่ยมคนไข้นิดนึงอ่ะ
อยู่ข้างบนจ้ะ
โอเค
ข้างบนเหรอ
thank you หมอ
อยู่บนขวามือ
เขา อ๋อ
ขวามือนั่นซ้าย
ขวามือ
ขวามือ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 
ด้านซ้ายอึ๊บไม่เจอ
แป๊บหนึ่งมึงเป็นใคร
เออ
อ๋อคนนี้เป็นนักโทษคนใหม่ครับผม
โทษทีฮะ
นักโทษ
ไอหยอกเล่น
พัสดีพัสดีพัสดีจ้ะพัสดีจ้ะเป็นนักพัสดีใหม่จ้ะ
หน้าตาย
ทำไม
สวัสดีครับ
ชื่อ
กูถึงไม่รู้เรื่องว่ามีคนเข้ามาใหม่
ชื่อนารุคามินะครับยินดีที่ได้รู้จัก
ทำไมกูต้องชื่อ
ชื่อไม่คุ้น
นะ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่น่ะ
ทำไมกูต้องชื่อคารุม
เออทำอะไรก็ทำขึ้นไปบนขวา
บนขวา
บนขวา
บนขวาแล้วมึงไปไหนนี่
จะขึ้นทำไมก็ขึ้นแล้วกันนะ
อ่ะฮะ หมอไม่นำทางเลยอะ
ถ้ามึงยังไม่ขึ้นนี่มันไม่ขึ้นกูก็จะปล่อยตายนะ
เอ้ยเจอแล้วฉันเจอแล้วกูเจอแล้ว
เว้ย
<laughs> เจอแล้ว
ว่าแต่เขาเป็น
นี่
อย่ากวน
อะไรเนี่ย
เก่ง
อย่ากวนคนไข้นะ
อืมเอาไว้ไม่ควร
ปิดประตูใส่หน้า มานี่ดิ
เอาเอาทำไมอ่ะอืม
ปิดประตูใส่หน้าทำไม
อะไรเฮ้ยให้กูอยากเห็นหน้ามึงนิดนึงนะหน้าคุ้นๆหนึ่ง
เขาเป็นใครเหรอ
กูว่าพัสดีกูว่านะพัสดีก็ควรมีมารยาทพอที่ว่านักโทษพักอยู่นะ
อืมดูดิใช่
มองหน้าห้องก็พอแล้วมั้ง
เขาบอกว่าอยากมา
มองหน้าห้อง
อ่ะมองดิมึงมองดิ
ถ้ามึงเข้าใกล้หน้ากูอีกนิดนึงกูกูซัด
อืม
หมอโหดจังเลย
งั้นถ้ามีอะไรผมขอตัวก่อนนะครับหมอ
เออทำหน้าที่ด้วยมูฮัมหมัดน่าจะโดนต่อยร่วงโดนชิกิต่อยร่วงมาแล้ว
เออเมื่อกี้คุณจะเห็นแล้วนะครับน่าจะโดนต่อยไปแล้วแล้วมัน
หมอ
เออ
หมอหมองานยุ่งไหมเนี่ย
ของชกเมื่อกี้เห็น ในกูหูอุตส่าห์ไปถามเขา
มึงพูดอะไรกูไม่ได้ยิน
หมอหมองานยุ่งไหม
เห็นยุ่งไหมเนี่ยโล่งจัดเลย
อืม ขอตัวก่อนแล้วกัน
หมอหมออย่าถือดาบงั้นสิ
มึงเอาเพื่อนไปด้วย เอามาไปเอาเพื่อนเอาเพื่อนไปด้วย
เออไม่เอาดีกว่าครับ
พอดีชอบสอดรู้สอดเห็นนิดนึงอ่ะ
งั้นก็สอนรู้สอนเห็นในโลกหน้าเนาะ
ไม่ดีกว่า
อีนี่ก็อุตส่าห์ตามมาเนาะเนาะ สงสารแท้
บอกบอกว่าอยากสอดรู้สอดเห็นหมอบอกว่าหมอเลยตอบกลับมาว่า สอดรู้สอดเห็นไปโลกหน้านะ
อืมกูไม่แปลกใจว่าทำไมโดนพูดอย่างนั้นเลย
ไอ้ไอ้โลตัวนี้มันก็กวนประสาทอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> เออ มันก็กวนประสาทจริงๆแหละ
อืม
มันก็
มั้ง
เอาซะกูเครียดเลย
<laughs>
กูเครียดเลยกูบอกเลยกูเครียดเลยอะ
เค้กบนโต๊ะหายไปไหนอ่ะ
กินละกูแดกเอง
เฮ้ยบังอาจ
ทำเองแดกเองมันผิดนะเว้ย <laughs>
ผิด
ฉันไม่เคยผิดเพราะฉันเป็นคนทำเอง
ผิด
ทำไมอ่ะ
ผิดมากเลย
โอ้ยอะไรเนี่ย นี่เราซีเรียสเรื่องแค่เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปจะไปเป็นตากล้องละ
อืม โอเคโอเคแล้วแต่ตามไปฉันจะทำคุกกี้
ไปไปเก็บแบบว่าบรรยากาศ
อืมบรรยากาศก็อืม
อยากไปดูด้วยไหมไม่มีเพื่อนไปเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อยากได้เค้กที่ตัดเราไม่อยากแบบอืมมันดูเหมือนจะไม่สามารถวางได้ละเมื่อกี้แบบวางมันแดะวางได้แหละแต่มันดูแบบปะ เอาไหมตัดเอาฉันตัดให้ ตัดละสามได้มาสามอันได้มาเก้าเอาไม่สามได้มาเก้าอัน
ช่างเถอะ ไปเก็บบรรยากาศในคุกก่อนค่อยมาเก็บบรรยากาศแถว แถวห้องพักพัสดี
เออโอเคตามไป ดิฉันก็กลับ
เพิ่งนึกได้เพิ่งนึกได้ว่าต้องทำ
โอ้ยเหี้ย
เออลืมไปบินไม่ได้เก็บบรรยากาศอาจจะไม่ได้เยอะเพราะบินไม่ได้ โนริ
ว่า
เข้ามาปุ๊บสิ่งที่เจอเลยก็คือ
เจอ
ฟิโอน่า
มันทำอะไรวะ เชี่ยไอ้เชี่ยเมียกูไม่นะ
ยังต้องถามอีกว่า ทำอะไร
ไม่นะเมียกูกูโดนนี่ เชี่ยอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งกำลังไปหา เดี๋ยวเอาเค้กไปให้ ฟิวหน้าน่ะอยู่ไหนวะ
อยู่หน้าประตูตลอด
อืมรอทำไมนึกว่าแบบนึกว่าไปโดนอะไรซะแล้ว เถอะ
ถ้าต่อยพัสดีผิดไหมต่อไปผิดมากผิดมหันต์พัสดีฆ่าตายแน่ ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยว เออนั่นน่าใช่แหละ เดี๋ยวไปแล้วอย่าไปโซนนักโทษละไม่อยู่ละ เดินทำคุกกี้โอ้โหกำลังจะถึงเลยเดินทำคุกกี้เอ้ยช่างแม่งไม่ทำไม่อยากละ
แป๊บ แป๊บนึงนะ
ไม่ทำ
เดี๋ยวผม
ขี้เกียจ
ไอ้ แป๊บนึง อ่า ผมว่า ผมควรลงไลฟ์ไอ้ตรงนี้ไอ้ลงไลฟ์